กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีป่าลุง FC ทุกท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเดือน รอบเที่ยงพี่น้องจ๋าแกงหน่อไม้ฮ้อนๆแกงใส่บวบน้อย แกงใส่เขียดแน่ใส่บวบน้อย ใส่เฮ็ดเพาะทุกคนเอ่ยต้อนรับพ่อน้องเดือนกลับสู่ประเทศลาวอย่างสมบูรณ์ต้องเมนูแกงหน่อไม้
สบายดีพี่น้อง
ดีเนาะ
สบายดีเนาะ
สบายดี
สบายดีป่าลุงบ่สิสบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะ
นั่งให้ดีนั่งงามๆลูก
ติบข่าวก็เอามาติบเดียวเนาะ
มาเดือน
เดียว
เอาอีกบ่
ไปเข้าไปโลดเจ้านะ
เดี๋ยวไปเอาบ่
บ่จุดเดียวนี่แหละ
จกเอา
บนกินกีดเนาะพวกควงอยู่
ตูดออกมาอีกหน้อยนึง ตูดได้อยู่
เอาไปนี่
อืม
ร้อยไปกินบ่เปิ้ล
กินแล้วแกง
แดงเล็กหน่อยบ่
กินแล้ว
แดงเล็กหน่อย
เขาบอกกินเนาะ
กิน
กินของแกงหน่อไม้
นั่งกินแกงไหมเออ
แกงหน่อไม้คือกันเป็นถั่วถั่วพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้เบิด
มันบ่ได้เบิด
มามา
ขอสดเป็นเรื่องบาทนี่พี่น้องทำแหลกแหกมันพี่น้องเอ้ย
เบิกเบิกเห็นบวบสิดาดคนเด้ แม่เปิดปลาแดกปู๊คือมาหอมแท้ว่าสันเปิดบ่
เฮ็ดโพอีกเลยก็สิขึ้นมาติลูกไปดีปะลูกอ่ายังละพุ่งละผู้อ่ะบัด
โอ้ย
ยังจะบ่มีบอลเขาสบายดีพี่น้อง
ไปเขาไปกิน
ลูกเขาลูก
อีหละเดือนผู้นั้นนั่งทางในผู้ลูก
กินมะนาวพี่ลูก
ร้อนอยู่เออ
วุ่นวายเนี่ยน้องลอยกับจักพี่ช้างพุ่นโอ้ยบ่จักของเล่นบ่จักอยากไปนั่งใกล้พ่อ
มามานั่งน้ำพ่อ
ยกรถ
ไอ้ป้าไว้ก่อนเนาะลูกเนาะ
น้ำมัน
กินข้าวก่อน
อืม
เออเออเออ
แซ่บพี่น้องเอ้ยผักขนาดเลย
ฝีมือกับปุ้ย
พ่อจูบไหมบ่
เป็นได้สมขินฮอดขิดเทิงแกงหน่อไม้อีบ่สมขินฮอดแกงหน่อไม้อีบ่
ผักเลยให้พ่อป้อนให้พ่อจูบให้พ่อนี่นะ
จูบกินกับข้าวพายปะ
ขายแล้วกันขาวนะคันดำน่ะนางเป็นตัวนี้พ่อแก่ได้ตัวดำนางได้นี่
กินข้าวแล้วไปโรงเรียนเด้อ
เลย
มา
เจือปานโดด
หมูเด้
หมูที่เขา
อ่ะหมูหมูกินบ่
เขากินข้าวไหมลูก
กินบ่หมูกินบ่
อีร้อยเก็บเสือขึ้นให้เดือนหน่อยลูก
กินบ่ข้าวบ่
หมูมาถาไปโรงเรียนบ่ายโมงแล้วยังบ่ได้ไปอยู่ลูกเอ้ย
กินลูก
ปลูกพักก่อนมัน
อืม
เอาไปปลูกผักบ่
กล้วยปลูกผักบ่
เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วแม่น้องเดือนจักสิกิน พี่น้องจ้าบ่ไว้ใจน้องว่าครีม
เดี๋ยวไปเป็นตะกอบ
เดี๋ยวเพิ่นจะมาเป็นตากล้องให้
อ่าอยู่มากินรถ
กินแล้วแล้ว ยังลายอยู่ ยังตักบ่ได้เบิดพี่น้องเอ้ยเป็นไงแพ้กับบ่ติบ่เตียนแต่บ่รสชาติ
มันดีแตกมันดีแตก
อย่าลูก อย่าเนาะ
มาเร็ว
มันดีแตก
กินหมด
อย่า
บ่ได้เค็มบ่ป้า
โอ้ยยังหัวกองอยู่หมด
แบบเอง
อย่าให้ลูกอย่าให้
ต้องมาจะเอา
ไปเก็บหมกบวบไป
ข้าวกินนะกินข้าวไว้ไว้หน่อย
ไปเก็บหมกบวบเนี่ยสุกดอกเรื่อง
เพิ่นไปเก็บหมักบวบบวบก็หลายหลายป้า
ว่าเพิ่นมาเก็บในมือเพิ่นบ่ได้บ่จักหมากมัน
บ่หาแต่ไปบ่มีหมา
อืมหมากบวบหลายกะดอ
เดี๋ยวบ่ได้ได้อยู่แต่ว่า
จะสี
สั่งกล่องไว้แล้วมากินติฮะ
จะสี บัว
มา
ไกลพบแล้วขึ้นขึ้นเสียงไม่ใหญ่บ่
เดี๋ยวนะจังเดี๋ยวลอง
อืม
เป็นไดเนาะเพิ่นกินนั่นไปแค่เกาหลีเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
จากเดือนมันเป็นหวานนะ
มันต้องจิ้มแล้วแหละ
เรียกเหรอนะ
มามาแกงหน่อไม้ป้า
อีมาอีมาอีมาจะลองแกงทำไมอีมา
มามา
อีมาอีมาอีมานี่
เอามา ได้บ่
อืม
มันลงหน้านั่น
แกงไม่ใจเพียดเลยนะ
มีเห็ดเพาะเลย
บ่ได้ใส่กบบ่อืมตลาดเสียหายว่าซั่นบ่มีเงิน
ผมมีเงินขายรถ
อีไม่มามาถามกูแกงทำไม
บ่มีแล้วบ่
แกงหน่อไม้มา
แกงทำไม
ไปไปหา
มาฮอดแล้ว
เฮานี่ได้ไปหากับพ่ออยู่เลย
อืมนะก็มาหอดมานี่ บ้านนี่มาฮอดบ้านนี่
มาบ้านเนี่ย
เฮาผู้อยู่ใกล้เฮายังบ่ฮู้ได้ว่ามาแต่วันน่ะ ยังมาตอนมาผาก
ป้าโต
แม่ใหญ่เอ้ย
ม่านลายเติบเนาะเป็นผู้บ่าวอีกรุ่นสอง
อ้วนหรือจอย
อืมธรรมดาคือเก่า คืออ้วนกว่าเก่าแน่น้อยหนึ่ง
สีขาวหน่อยหนึ่ง
อืมม่านขาว
บุเกินสองสามมื้อดอกแม่เฒ่าเอ้ยจะน่าจะเข้าสู่
อืมมาอากาศบ้านเฮาเออขาวได้เราไปอยู่ผู
แล้วก็ไอ้ปุ้ย
ปกติแหล้ว
ไอ้ปุ้ยเข้าไปก็ว่าดอนบ่จัก
มาก็บ่ได้ยามมาตอน
อืมได้แต่เงินตอนไม่เฒ่า
ได้อยู่เงินนั่นหักบ่แม่นเงินลาวเฮาแล้วบ่มีหอกคารถบ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินบ่มีบ่อนแลก
เป็นเงินทางเขา
อ้าวไปแลกอยู่ไสบ้าน
ข้าว เออตอนแรกธนาคารบ่แล้วนี่บัดมาทางรถ
เออบ้านนี้
มาลงรถแล้วบ่
มันมืดนะ
ได้
เออบ้านนี้เขา
ไปทางใด
บ้านบ้านนี้เขาให้ไปแลกอยู่ธนาคารนี่บ่
เออ
เออเล่นได้เขาแน่มันได้นะเงินหยังก็เอานะ
เออแล้วบ่ได้ซื้อแนวอยู่แนวกินบ่ได้ซื้อไปสั่ง
กินบ่
อืม เฮ้ยบ่
สิไปใช้น่ะ
โอ้ยสิไปขุดกับปูนั่นนี่ให้แม่ยายโยดเราอยากกินกับปู
อืมว่าอยู่
บ่มีผู้ใดไปขุดให้เรา
มาหลังหน้าพฤศจิกา
หึ
กระปู
ผ่านไปมันไกลแล้วไปขุดจะสิบโต
ดินมาดินทรายสวยสวยสวยเอาหมอว่ะ
เออบ่เว้าเลย บ่เว้าเลยนะ
หางว่าบาทเทิงหางว่าบาทเทิง
หน้าเฮาน่ะมันแข็ง
อืมเดี๋ยวไปเบิ่งในหน้าอีนุ่ยเราในนี่เฮ้ยมันขาดไปไกลนะก็บานเจ้าเราก็มาหั่นเขาหนึ่งน้ำไปขุดให้แม่ยาย
หมู่หาโรงเรียน
หนึ่งยัง
โยด
มากินนะกว่า
ตะเว้นไปจากโมง
อืมบ่คืออยากกินกินดูลูกกูป้า
แซ่บแท้
เรียบร้อย แก้ว
แกงจอก
ไปเก็บไหม
แล้วแล้วจะไปเก็บนะ
ดูคนไปเอาเอาแม่คนขี่
ต้นตกแตกมาไปเอานะ
โอ้ยเสียก็จะโอ้ยลืมพัดว่าผู้ไทยเอาห้องน้ำร้านแกงจอกแก้วแตกย่านมันบาด
อืม
ไปไปป้าดมันดึกผาดมันแห้งโลด
โอ้ยอย่าเห็ดมันอย่าเห็ดมันไหน
บ่อยากเนาะไม่ใหญ่สบายดีพี่น้องเฮาเราว่าบ่ได้ถ่ายกล้องไม่ใหญ่
โอ้ยอันนี้ก็ว่าบริไทยแล้วห้องทั้งเหือทั้งแห้ง
แกงหน่อไม้เด้อ แซ่บ
มาบักละเอามา
อยากนัวแก่หน่อยหนึ่งเนาะ
ไงก็ว่ามาซีบนะแม่
กินทำไมเนี่ยแซ่บแล้ว
อืมเอามา กินกินกิน
เอามาว่าไม่เท่า
กินไปบักละไปแน่ไปยืนบังเกาะเพิ่นมา
มาซีบนะกว่า
บ่บ้างบ่บ้างบ่
บ่บางสูงอยู่
นี่มาโอ้ย
ใหญ่เห็นขาประจันเด้อยังกะขาแหละ
ไปแน่แน่ไพ่ของสิไปหาคุดกบนั่น บอกเพิ่นนะแม่ไพ่ของหาคุดกบนั่นเขากล้องนะแม่
แล้วบางอย่างหลายหลายนะหมอนะ
เขากล้องนะแม่
กินยังกับปุ๊บบ่กินกับปุ๊บกับลูก
ลูกน้อย
อันยังสิได้ไปอีกอยู่บ่นี่
ฟังเบิ้งไม่เท่าเอ้ย
เออ
ฟังเบิ้ง
เอาเมียไปนั่งรถไปไหน
จังหวะเขาแต่งใหม่ก่อน
ฟังมึงบนสัมไปสัมภาษณ์ก่อน
บอกไว้ใกล้ให้กระยับเขาไปไม่ต่อ
เออ ไม่บอกมันโดดใส่รถเพราะระยะมันเหยียบหล่อห้องทั้งแห้ง
มันจังได้เงิน
ท่านเขาสัมภาษณ์เอาจัง
เออ เออ
ไปน้ำกัน
อืมคันเขาเจ้าสัมผัสให้ได้ไปกันไปแม่นบ่
อืม
ผู้หญิงเขาแบบนี้ไม่ได้เปอร์เซ็นต์เนาะ
อืม
สาธุ
ก็พออยู่พอกินอยู่บ่ก็เป็นตาอยู่ตาเศร้าอยู่บ่
เป็นตาอยู่อดเอาหั่นแหละ
เออ
งานก็บ่ได้นางธรรมดาบ่
อ่าธรรมดา
เออ
ต่างเป็นแนวกินน่ะแล้ว
ต่างแต่ น่าอยู่น่ากินต่างแต่
ได้มือหนึ่งเท่าไรฮะ
ภาษา ฮะ
วันหนึ่งเท่าไร
เขาหายเป็นเดือนเด้เขาบ่ได้เป็นวัน
ให้เป็นเดือนบ่
แม่
บ่หนัก
อืม
เออ
บ่หนักกว่าบากว่าแห้งบ่ได้ดอก
เออ เขาเขาอันจ่ายเป็นรายเดือน
พอเฮ็ดได้
เรียกว่ารายวัน
เออ
อีน้อยอย่าผ่านกล้อง
ใครอยู่ไหนรายเดือน
อืมถ้าอยู่ได้รายเดือนเขาก็ได้เก็บเงินเป็น
ติลูก
เดือน
ก้อน
เอ้ยเดือนเอ้ย
พักบ่ได้พักเดือนบ่ได้พักก็บ่ได้พักคือว่าและรายเดือน
เออ เดือนผักคนไหนพักบ่
เดือนกับงานหลายเขาเจ้าก็บ่ได้พัก
เหตุงานเนาะให้สบายก็ได้หน่อยไปทำงานเนาะ
อืม
อ่า
แม่นแล้วนะ
ใช่อยู่บ้านนอกเขาไปจ้ะ
คันสั่นกับอืมคันนั่งนอนอยู่กับไผสิว่าไปทำงาน
กินลูกกินจังไปโรงเรียนนะใช่เอ้ย
อืม
บ่กลัวไทยบ่ก็ว่ากลัว
เออ
โอ้ก็ส่งเงินเดือนมันนั่นแหละ
แม่ถ้าแป้งบ่ได้ไปซะบ่สนองผิดนะ
ไปอยู่บ่ลูกบ่โรงเรียนนะ
ลำยองในเฮือนหันไปแต่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยกินน้ำก่อน
ไปได้
เครื่องมันจะเข็มดาวเทียมน้อยเต็ม
แถวบ้านก็คือกัน
บัดเครื่องอีหลาเครื่องมากั้นอีกผากน้ำมันเขาอีหลาจะไปที่สิความไปนี่
มากินนะไหม
แล้วให้แย้มเอาเครื่องไปก่อน
เออไปอยู่ไปบ้านด่านนะได้เครื่อง
เออได้บ่ได้ยากไปแล้วก็พวกอันบ้านเขาน่ะไปที่ความเขาให้ความก่อนเจ็ดโมงขอไปส่งแต่สามโมงครึ่ง
อืม
แปดคนเขาให้ความก่อนเจ็ดโมงพร้อมเจ้าหน้าที่เพิ่นมาลงมาให้เบี้ยมันสบาย
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกินน้ำ
อันนี้นะ
มากินดอก
อย่าไปแทงหมูได้
บายบาย
โคตรเนาะ
เมื่อเลยน้องน้องคิมอาละวาดพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปถูบแก้วอยู่เฮือนไอ้แป้ง แม่เพิ่นก็เลย
มันแป้งก็ไปเก็บไว้
โมโห
หน่อยมากินหนักได้อยู่เนี่ย
เด็กน้อยเนาะดื้อแน่แหละ
มามันกินไป
คันบ่ดื้อก็บ่แม่นเด็กน้อย โอ้ยหน้าพอน้องเดือนหั้นนะในกล้องนะ
นี่ไง
มากระดอกกระเดี่ยแต่เด้ที่จริงก็บ่ได้ปานนี่ได้พี่น้องเอ้ยหน้าตัวจริงน่ะบ่ได้ปานน่ะ
ข้าวเบื่อ
เออ ตัวจริงก็ขาวอยู่ในกล้องรู้จักพี่ซังอะโลดเป็นตาย้าน
ทางร้านในกล้องให้กับงานแสดงว่ากล้องบ่แต่งได้ขนาดนั้น
ก็เรียกว่า จะได้ในกล่องงาม
บ่กล้องธรรมดา
ธรรมดาแบบอ้วน
จั่งใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้ากราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามเป็นกำลังใจให้
แต่พักเลยพี่น้อง
แมวอยากคม
แม่น้องเดือนกับพ่อน้องเดือนเด้อจั่งใดก็พ้อกันใหม่โอกาสหน้าพี่น้อง
แต่บ่พอดีดอก
ทำไมมันอยากคมบ่
จ้า มาสดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆนำกัน
สบายดีพี่น้อง
ลาเลยพี่น้องกราบสบายดี